อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับเจ้าของธุรกิจแล้วก็นักบัญชีครับนั่นคือการยื่นแบบภ.ง.ด. 50ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง TAXBugnoms ครับคลิปนี้เราอยู่กันที่การยื่นแบบภ.ง.ด. 50ครับหรือว่าภาษีเงินได้บุคคลประจำปีสำหรับบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะครับใครที่มีธุรกิจในรูปแบบนี้คลิปนี้จะมาอธิบายเรื่องของการยื่นแบบภ.ง.ด. 50พร้อมกับตัวอย่างให้ดูกันครับถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฮะฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับเริ่มแบบนี้ก่อนนะครับต้องอธิบายสั้นๆว่าแบบภ.ง.ด. 50เนี่ยมันคือแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีซึ่งเป็นหน้าที่ของคนที่ทำธุรกิจในรูปแบบของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลครับที่มีหน้าที่ต้องยื่นแบบประเภทนี้ให้กับทางกรมสรรพากรเป็นการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลประจำปีนั่นแหละครับถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าภาษีเงินได้นิติบุคคลประจำปีเนี่ยคำนวณยังไงพี่หนอมเคยทำคลิปไว้ไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าหน้าที่การยื่นเนี่ยที่บอกว่าต้องยื่นเป็นประจำทุกปีเนี่ยโดยปกติทั่วไปตามกฎหมายคือให้ยื่นภายใน150วันหลังจากวันสิ้นรอบหรือว่าวันปิดรอบระยะเวลาบัญชีครับถ้าเป็นปกติทั่วไปที่เรารู้จักกันแล้วกันครับงบการเงินเนี่ยจะปิดวันที่31ธันวาคมดังนั้นถ้าเกิดนับไปที่ประมาณ150วันเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ประมาณวันที่30พฤษภาคมของปีถัดไปแต่ถ้าเกิดปีไหนครับเดือนกุมภามี29วันเหมือนปี67แบบนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่วันที่29พฤษภาคมครับแต่เงื่อนไขของกฎหมายตรงนี้เนี่ยเป็นสำหรับการยื่นแบบภ.ง.ด. 50ในรูปแบบกระดาษเท่านั้นครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เรายื่นเป็นแบบออนไลน์นะครับหรือว่ายื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านระบบ e-filing ของกรมสรรพากรเนี่ยจะขยายเวลาให้อีก8วันครับดังนั้นโดยทั่วไปก็จะยื่นในภายในวันที่7มิถุนายนแต่ว่าถ้าเกิดปีไหนมีกุมภามี29วันเหมือนปี67อันนี้ก็จะต้องยื่นภายในวันที่6มิถุนายนครับซึ่งพี่หนอมเนี่ยก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับหน้าที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการยื่นแบบภาษีการนำส่งงบการเงินการนำส่งบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของนิติบุคคลในรูปแบบบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนเนี่ยไว้เหมือนกันนะครับใครสนใจก็อย่าลืมไปดูเพิ่มเติมได้เลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมายื่นแบบกันดูนะครับพี่หนอมมีตัวอย่างทั้งบริษัทแล้วก็ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลครับว่ามันจะต้องกรอกข้อมูลยังไงแบบไหนบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูไปด้วยกันครับโอเคเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์กรมสรรพากรนะครับแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้ครับยื่นแบบทุกประเภทครับผมแล้วก็มาที่เข้าสู่ระบบนะครับซึ่งตรงนี้เราจะเข้าสู่ระบบด้วยเลขประจำตัวผู้เสียภาษีหรือเลขนิติบุคคล13หลักพร้อมกับรหัสผ่านที่เรามีนะครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลยครับเมื่อเข้าสู่ระบบนะครับเราก็มาที่ภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็คลิกตรงนี้ครับยื่นแบบหลังจากนั้นนะครับเราก็เช็คข้อมูลของธุรกิจเบื้องต้นให้เรียบร้อยนะครับถ้าถูกต้องแล้วก็มากรอกรายละเอียดเพิ่มเติมครับส่วนแรกที่ต้องกรอกนะครับเป็นส่วนของรอบระยะเวลาบัญชีนะครับอันนี้คือรอบบัญชีของเราเนาะก็คือวันที่1มกราคมจนถึงวันที่31ธันวาคมของปีนั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นของปี66หลังจากนั้นเลือกสถานภาพนะครับโดยทั่วไปเป็นบริษัทหรือห้างที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยนะครับการยื่นแบบเป็นการยื่นปกตินะครับสถานการณ์กรอกอันนี้เลือกตามที่เราเป็นนะครับซึ่งโดยทั่วไปถ้าเป็นบริษัททั่วไปเนี่ยจะมักจะเลือกอันนี้ก็คือเป็นบริษัทที่ต้องเสียภาษีเงินได้ทั้งหมดครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้กรอกข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับกิจการที่ประกอบเป็นอย่างไรเราก็ต้องมา search ดูว่ากิจการที่เราประกอบเนี่ยมันเป็นกิจการแบบไหนนะครับลองดูนะฮะเราก็คลิกตรงนี้นะครับประเภทของเรานะครับถ้าเราเลือกเจอแล้วอันนี้อาจจะต้องค้นหาด้วยชื่ออย่างของพี่หนอมเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับทำบริษัทให้ความรู้ นะครับการศึกษาก็เข้าเงื่อนไขตรงนี้ก็มาเลือกนะครับหลังจากนั้นเลือกกิจการที่ประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มถัดไปได้เลยครับตรงนี้เป็นข้อมูลของแบบแสดงรายการภาษีเงินได้นิติบุคคลนะซึ่งรายการหลักๆของมันเนี่ยจะเริ่มจากการกรอกรายได้ของเรานะครับก็กรอกข้อมูลรายได้ของเราเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนที่เป็นต้นทุนขายเข้าไปนะครับซึ่งในแต่ละส่วนเนี่ยมันจะต้องมีการกรอกตัวระบุข้อมูลนะครับเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปกรอกรายละเอียดต่างๆได้นะครับตรงนี้ต้องบอกว่าในกรณีที่เป็นนักบัญชีมือใหม่อาจจะต้องใช้งบกำไรขาดทุนนะครับมาทำรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะได้กรอกและก็ทำความเข้าใจให้ถูกต้องส่วนถ้าเป็นเจ้าของอ่ะสิ่งที่เราจะตรวจสอบได้คือนักบัญชีได้ยื่นแบบให้กับเราหรือเปล่าแล้วก็กรอกข้อมูลตรงนี้ครบถ้วนหรือเปล่าก็สามารถขอแบบแสดงรายการภาษีมาดูได้ซึ่งตรงนี้พี่หนอมอาจจะไม่ได้กรอกรายละเอียดทั้งหมดให้ดูนะครับแต่ว่าจะให้ดูว่ามันเป็นเมนูสำคัญที่ต้องกรอกข้อมูลในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลครับส่วนที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันจะเป็นส่วนตรงนี้ครับด้านล่างครับหลังจากที่รู้ตัวเลขกำไรขาดทุนทางบัญชีแล้วมันจะมีรายการปรับปรุงทางภาษีซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องกรอกรายการปรับปรุงให้ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่ให้ถือเป็นรายได้ตรงนี้นะครับรายจ่ายที่ถือว่าเป็นรายจ่ายต้องห้ามรายได้ที่ยกเว้นหรือรายจ่ายที่มีสิทธิ์หักได้เพิ่มตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับในกรณีที่มีระบุข้อมูลแล้วก็กรอกรายละเอียดของมันเนี่ยตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับรวมถึงในกรณีที่คุณที่มีพวกรายจ่ายหักได้เพิ่มต่างๆเนี่ยเราก็มากรอกตรงนี้ให้ถูกต้องด้วยนะครับมันเป็นรายละเอียดต่างๆที่สามารถเข้ามากรอกแล้วเข้ามาเช็คดูได้แต่สิ่งสำคัญเนี่ยต้องมีข้อมูลที่เราวางแผนจัดการหรือว่าคำนวณภาษีไว้เรียบร้อยแล้วถึงจะกรอกตรงนี้ได้ถูกต้องนะครับโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบที่กรอกเสร็จกันบ้างดีกว่าว่ามันหน้าตาเป็นยังไงแบบไหนนะครับตรงนี้เป็นแบบที่กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยถูกกรอกมาเรียบร้อยแล้วก็คำนวณออกมาเป็นกำไรที่ต้องเสียภาษีอยู่ที่เท่านี้อันนี้พี่หนอมให้ดูข้อมูลในส่วนที่เป็นกำไรแล้วกันนะครับประมาณ1ล้านกว่าบาทนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยเมื่อกรอกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ในส่วนของรายการที่1ตรงนี้ครับก็คือเอากำไรที่ต้องเสียภาษีมากรอกหลังจากนั้นครับเราก็ต้องมาดูตัวรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับว่ากำไรที่ต้องเสียภาษีของเราเนี่ยมันเป็นกิจการแบบไหนเนาะโดยทั่วไปเนี่ยก็คือ20%อันนี้สำหรับธุรกิจที่ไม่ใช่ SME นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่เป็น SME คือมีทุนนะครับไม่เกิน5ล้านแล้วก็รายได้ไม่เกิน30ล้านเนี่ยตรงนี้ก็สามารถได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีซึ่งในเคสนี้เขาได้นะครับก็เลยเอากำไรเมื่อกี้ทางภาษีมากรอกเป็นตรงนี้แล้วระบบก็จะคำนวณภาษีออกมาให้ครับหลังจากนั้นพอไล่ลงมาตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามีข้อมูลที่เป็นรายการหักเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นภาษีที่ถูกหักไว้ในระหว่างปีหรือภาษีครึ่งปีแบบภ.ง.ด. 51ที่ชำระเอาไว้แล้วล่วงหน้าก็มากรอกตรงรายละเอียดตรงนี้ครับถ้าทุกอย่างเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็สามารถกดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับพอกดปุ่มถัดไปเสร็จนะครับจะมาสู่รายการที่9ตรงนี้นะครับก็ระบุข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับข้อมูลต่างๆตรงนี้ที่ระบุให้เรียบร้อยนะครับพอคำนวณภาษีเสร็จเรียบร้อยนะครับจะเหลือข้อมูลอื่นๆที่เราต้องกรอกนะครับส่วนแรกจะเป็นรายการที่เกี่ยวกับสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นหรือผู้เป็นหุ้นส่วนอันนี้จะเป็นข้อมูลที่ตรงกับงบแสดงฐานะการเงินของเรานะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีการจัดประเภทแตกต่างกันไปตามความต้องการของสรรพากรตรงนี้ก็เอาข้อมูลจากงบการเงินมากรอกได้เพียงแต่ว่าช่องที่ให้กรอกเนี่ยอาจจะมีรายการไม่เท่ากับงบการเงินที่เรามีก็ต้องอาจต้องมีการรวมบางรายการนะครับเข้ามาเป็นประเภทเดียวกันอันนี้ก็ลองเช็คให้ดีนะครับตามงบการเงินที่เรามีแล้วก็การกรอกแบบของสรรพากรนะครับพยายามกรอก ในคอนเซปต์เดียวกันทุกๆปีนะครับพยายามกรอกตัวเลขทุกอย่างนะครับให้อยู่ภายใต้แนวคิดหรือหลักการเดียวกันตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นปีไหนให้กรอกแบบนี้เนี่ยข้อมูลมันจะได้เปรียบเทียบกันได้แล้วก็ไม่มีปัญหาในภายหลังครับถ้ากรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับสินทรัพย์หนี้สินผู้เป็นหุ้นส่วนแล้วเนี่ยเราก็บันทึกครับหลังจากนั้นก็จะมากรอกข้อมูลส่วนที่เป็นผู้ตรวจสอบและรับรองบัญชีนะครับถ้าเป็นกรณีที่ผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเซ็นและออกเป็นหน้ารายงานผู้สอบบัญชีรับอนุญาตก็เลือกตามประเภทที่ให้ความเห็นไว้นะครับอย่างเคสนี้เป็นไม่มีเงื่อนไขก็เลือกแบบนี้ไว้แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็นรายงานของห้างหุ้นส่วนนะครับขนาดเล็กเนาะที่มีทุนไม่เกิน5ล้านแล้วก็รายได้กับสินทรัพย์รวมไม่เกิน30ล้านเนี่ยอันเนี้ยจะอยู่ในรายงานที่ชื่อว่ารายงานการตรวจสอบและรับรองบัญชีก็จะมี2อันให้เลือกคือระหว่างมีข้อยกเว้นกับไม่มีข้อยกเว้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแบบนึงก็ดูหน้ารายงานของเราดีๆว่าเป็นแบบไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็จะมีการกรอกข้อมูลของธุรกิจที่มีความสัมพันธ์กันตามมาตรา71นะครับธุรกิจที่มีความเกี่ยวข้องกันอะไรแบบนี้ถ้ามีก็ต้องเลือกแล้วไปกรอก disclosure form ให้เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดไม่มีก็กรอกแบบนี้นะครับเลือกไม่มีเลยแล้วก็มากรอกข้อมูลครับของผู้ตรวจสอบและรับรองบัญชีก็คือผู้สอบบัญชีของเรานะครับกับผู้ทำบัญชีตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนของแบบแจ้งข้อความต่างๆนะครับก็เลือกรายการประมาณนี้นะครับรายการผิดพลาดต่างๆมีรายการที่มันอาจจะมีประเด็นด้านภาษีนะครับก็เลือกประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเลือกแบบนี้แล้วก็สุดท้ายมากรอกตรงนี้ครับวันที่ลงลายมือชื่อนะครับในแบบแจ้งข้อความซึ่งโดยส่วนใหญ่ทั่วไปวันนี้จะตรงกับวันที่ลงในรายงานของผู้สอบบัญชีก็กรอกรายละเอียดเข้าไปตามนั้นครับทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดปุ่มถัดไปครับผมแล้วหลังจากนั้นครับก็จะมาที่หน้าสรุปรายการภาษีนะครับว่าต้องชำระจ่ายเพิ่มอย่างไรแบบไหนนะครับในเคสนี้เขาต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ 100,000 กว่าบาทต้องชำระภายในวันที่6มิถุนายนนะครับอันนี้ก็ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยถูกต้องเราก็สามารถพิมพ์แบบออกมานะครับแบบภ.ง.ด. 50 ตรงนี้ออกมาได้นะครับก็พิมพ์แล้วก็เซฟเก็บไว้ได้เลยครับผมแต่ถ้าเกิดยังไม่อยากจะยื่นแบบตอนนี้นะครับก็สามารถกดปุ่มนี้เป็นบันทึกร่างไว้ได้เหมือนกันครับก็จะมีการเซฟข้อมูลไว้ในที่ระบบตรงหน้าแบบภ.ง.ด. 50 เมื่อกี้นะครับเราก็สามารถเข้ามาดูแบบร่างตรงนั้นได้ครับแต่ถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยนะครับอยากจะยื่นแล้วไปครับยื่นแบบได้เลยฮะกดปุ่มตกลงยื่นแบบนะครับก็จะมีหน้าเมนูมาให้รีวิวทีนึงถ้าเมื่อกี้ใครไม่ได้พิมพ์แบบพิมพ์ตอนนี้ได้ยังทันนะครับแต่ถ้าเกิดพิมพ์ไปแล้วเรียบร้อยและพร้อมจะไปต่อก็กดปุ่มนี้ได้เลยครับยืนยันการยื่นแบบครับผมพอกดยืนยันการยื่นแบบนะครับถ้ามีข้อมูลในแบบร่างจะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะครับว่าระบบจะทำการลบแบบร่างทิ้งนะฮะซึ่งก็ตกลงไปครับพอยื่นแบบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับตรงนี้เขาก็จะบอกว่ากรมสรรพากรได้รับข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับต้องชำระภาษีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องการชำระภาษีเลยหรือเปล่าถ้าต้องการชำระเนี่ยก็ไปที่เมนูชำระภาษีด้านบนก็คือตรงนี้กดมาได้เลยครับตัวของแบบภ.ง.ด. 50 จะปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับเราก็สามารถคลิกแล้วก็เลือกชำระแบบนี้ได้ครับหลังจากนั้นก็ชำระตามช่องทางที่เราสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็น QR code e-payment credit card ATM on internet ชำระด้วยบัตรภาษีหรือช่องทางอื่นๆนะครับก็เลือกช่องทางที่เราต้องการชำระแล้วก็ไปชำระได้เลยครับทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนของบริษัทนะครับแต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้ครับในส่วนของห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งสำคัญที่ต้องทำด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนนั้นเพิ่มเติมกันเพื่อให้การยื่นทั้งงบการเงินแล้วก็แบบแสดงรายการภาษีภ.ง.ด. 50 เนี่ยสมบูรณ์เรียบร้อยไม่มีปัญหามาดูกันต่อครับว่าฝั่งของห้างหุ้นส่วนต้องทำอะไรบ้างครับโอเคครับมาที่ฝั่งของห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลกันบ้างนะครับอันนี้ในฝั่งของการยื่นแบบภ.ง.ด. 50 เนี่ยจริงๆหน้าตาต่างๆเนี่ยถ้า สแกนเมนูคร่าวๆเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแตกต่างเลยดังนั้นตรงนี้พี่หนอมไม่ทวนซ้ำนะครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ยมันคืออีกตัวหนึ่งครับตรงนี้เลยครับผมมันจะมีคำนี้ครับคือคำว่างบการเงินครับแล้วก็คำว่ายื่นแบบสำหรับห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเท่านั้นนะครับถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นเนาะต้องอธิบายแบบนี้ตามข้อมูลที่ขึ้นในเว็บของกรมสรรพากรเลยเขาบอกว่ากรณีห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ไม่ได้นำส่งรายงานการตรวจสอบรับรองบัญชีทางอิเล็กทรอนิกส์ในระบบ DBD e-filing ซึ่งถ้าเกิดใครดูคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่หนอมทำเรื่องของการนำส่งห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลไว้เนี่ยในกรณีที่เป็นห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลขนาดเล็กครับเราไม่จำเป็นต้องนำส่งรายงานตรวจสอบและรับรองบัญชีอย่างที่ว่ามานะครับในฝั่งของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าดังนั้นเราต้องนำส่งรายงานในหัวข้องบการเงินก็คือตรงหัวข้อเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราทำแบบนี้ถึงจะเรียกว่าปฏิบัติได้ครบถ้วนถูกต้องตามหลักของกฎหมายประมวลสรรพากรดังนั้นตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่กรณีของนิติบุคคลต้องมายื่นเพิ่มครับอันดับแรกเราก็ต้องมาเลือกแบบก่อนนะครับแบบภ.ง.ด. 50นะครับแล้วก็เลือกรอบบัญชีที่เมื่อกี้เรายื่นแบบไปนะครับก็คือรอบปี66นะครับแล้วกดปุ่มค้นหาครับถ้ายื่นแบบสำเร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะมีเมนูตรงนี้ขึ้นมานะครับให้เราเลือกรายการนะครับ1ทีแล้วก็กดปุ่มทำรายการต่อไปหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้หน้าตารายงานการตรวจสอบและรับรองบัญชีเป็นยังไงนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีหน้ารายงานนะครับทั้งหมดตรงนี้ที่เราต้องอัปโหลดขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีลายเซ็นผู้สอบต่างๆเรียบร้อยนะครับอันนี้คือหน้ารายงานตรวจสอบและรับรองบัญชีที่เราต้องอัปโหลดขึ้นไปเพื่อให้ข้อมูลทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับก็ทำเป็นไฟล์ PDF แบบนี้นะครับแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปในเมนูเมื่อกี้นะครับหลังจากที่เราเลือกปั๊บเนี่ยเราก็มาอัปโหลดเอกสารตรงนี้ขึ้นไปได้เลยครับเนี่ยนะครับอัปโหลดเอกสารขึ้นไปเรียบร้อยนะครับก็กดปุ่มยืนยันการนำส่งเอกสารเป็นอันเรียบร้อยนะครับเมื่อมี pop-up ขึ้นแบบเมื่อกี้กรมสรรพากรได้รับข้อมูลแล้วก็ถือว่าเป็นอันจบนะครับก็ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะก็ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะครับถือว่าเป็นการนำส่งหน้ารายงานนะครับให้ครบถ้วนเนาะย้ำอีกทีนะครับอันนี้เป็นเฉพาะกรณีห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลขนาดเล็กเท่านั้นนะบริษัทไม่ต้องทำแบบนี้นะครับอันนี้เฉพาะห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลขนาดเล็กอย่างเดียวที่มีรายงานตรวจสอบและรับรองบัญชีต้องทำแบบนี้เพราะว่าตอนที่เรายื่นในระบบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือว่า DBD e-filing เนี่ยเราไม่ได้นำส่งหน้ารายงานสรรพากรเลยให้เรานำส่งเฉพาะหน้ารายงานเพิ่มเติมเข้าไปในเมนูตรงนี้เพื่อที่จะได้ถือว่าเป็นการนำส่งงบการเงินถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อยนะครับตรงนี้มีจุดหนึ่งที่ต้องเพิ่มไปสำหรับกรณีของห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลขนาดเล็กเท่านั้นนะครับก็เน้นไว้ตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงครับผมเอาละครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับเป็นการพาทัวร์คร่าวๆพาให้เห็นภาพคร่าวๆการยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือว่าแบบภ.ง.ด. 50 ประจำปีว่าต้องยื่นอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับสำหรับนักบัญชีแน่นอนอาจต้องศึกษาเพิ่มเติมเรื่องของการกรอกรายการสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนาะพี่หนอมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องยากๆในช่วงแรกแต่ถ้าเกิดใครพี่กรอกประจำเป็นมือเก่ามาดูคลิปนี้แล้วก็ถือว่ามาอัปเดตมาทบทวนไปด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนเจ้าของธุรกิจสิ่งที่ต้องได้รับคืออะไรนะครับสำคัญมากๆเลยคือต้องได้รับเอกสารการยื่นแบบที่เป็นหลักฐานเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแสดงรายการภาษีนะครับถ้ามีการชำระก็อย่าลืมนะครับต้องมีใบเสร็จรับเงินด้วยรวมถึงอาจจะต้องมาขอดูรายการการยื่นแบบเนี่ยซึ่งเราสามารถตรวจสอบการยื่นแบบเนี่ยได้ที่ระบบ e-filing ของกรมสรรพากรนะครับก็อย่าลืมขอ username ขอ password จากทางนักบัญชีที่ยื่นให้เราเนี่ยเข้ามาตรวจสอบด้วยเพื่อความชัวร์ว่าเราได้ยื่นแบบพวกนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็อย่าลืมนะครับแล้วฝากนิดนึงฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรวมถึงส่ง Super Thanks Super Chat ส่งดาวหรืออะไรมาก็ได้เป็นกำลังใจให้พี่หนอมทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับแต่ถ้าเกิดจะไม่ส่งก็ไม่ผิดครับฝากนิดเดียวแล้วกันนะฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ